ที่นี่ทุกจานไม่ใช่แค่ทงคัตสึแต่คือการคัดสรรตั้งแต่สายพันธุ์เทคนิคการหั่น ไปจนถึงอุณหภูมิการทอดที่แม่นยำพาชิมทงคัตสึอร่อยฉ่ำระดับเซนมงเต็นกับบัตรเครดิตกรุงศรีกิน 1,000 คืนสูงสุด 200 ที่ TonkatsuAoki เริ่มด้วยโจวิด curry rice ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นสูตรเข้มข้นเสิร์ฟพร้อมทงคัตสึหมูสันนอกติดซี่โครงเนื้อแน่นนุ่มฉ่ำที่นี่ไม่ได้มีแค่ทงคัตสึหมู ยังมีวัตถุดิบอื่นให้เลือกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเซตคิงเอบิไฮคัตสึกุ้งลายเสือตัวใหญ่พิเศษทอดกรอบหอม มาคู่กับหมูสันในนุ่มละมุน ไขมันแทรกน้อย คงความฉ่ำในทุกคำ หรือจะเป็นเซตดูโอโคโรเกะโคโรเกะคิมกุ้งและโคโรเกะคิมปู มาด้วยกันในเซตเดียว ทุกเซตเสิร์ฟพร้อมข้าวสายพันธุ์ยูเมพิริกะ พันธุ์ข้าวมาตรฐานโทคุเอ ระดับสูงสุดของข้าวญี่ปุ่น และซุปทงจิรุรสชาติกลมกล่อมพร้อมเกลือ3ชนิดให้เลือกจิ้มตามสไตล์ที่ชอบ ใครที่รักทงคัตสึต้องไม่พลาดร้านนี้เพราะนอกจากอร่อยแบบต้นตำรับแล้ว ยังได้รับเครดิตเงินคืนสูงสุด 200 บาท เมื่อจ่ายด้วยบัตรเครดิตกรุงศรีถ้าชอบคอนเทนต์อร่อยๆแบบนี้ฝากติดตามช่องกรุงศรีเครดิตคาร์ดด้วยนะคะ